ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับวันนี้ก็เกี่ยวกับโพดนะ เกี่ยวแปลง ใหญ่นะ แต่เกี่ยวไม่หมด เกี่ยวได้ประมาณ10 ไร่ ก็มี2สายพันธุ์นะแปลงนี้ก็ ที่กำลังเกี่ยวอยู่นี่ก็เป็น9979ฝักก็จะเล็กกว่านะ แล้วก็อีกแถบนึงนี่นะแถบนี้ จะเป็น789 789ฝักที่ใหญ่ ใหญ่ติดกันเลยนะ แต่ก็จะร่วงง่ายกว่า รถเกี่ยวก็เป็นเดี่ยวทรนงนะก็เขียนไว้บ้างนะ ก็ใช้เป็นรถ หัวลากนะเป็นรถไถนาเดินตาม นี่นะ อันนี้ก็เป็นเครื่องยันม่า150โครงเป็นตานกนะ ก็ใส่ไปเที่ยวละ ตอนนี้เที่ยวละ1 อุ้ม ก็มาเขียนวันนี้ก็4 คันนะมาด้วยกัน4 คัน <laughs> คันนู้นก็จะเป็น ZT นะ นี่นะ ZT คันนี้ก็จะเป็นยันม่า120วันนี้ ZT 150กับ2คันนะอีกคันก็กำลังลงข้าวอยู่นะลงที่ลานปูน ก็ราคาข้าวโพดช่วงนี้ก็ร่วงนะ ราคาร่วง ก็น่าจะเหลือประมาณ 9,000 กว่า เดี๋ยวไปดูที่ร้านอีกทีนะว่าเขาจะตีให้เท่าไหร่ ก็ใกล้จะออกนะเดี๋ยวก็ น่าจะ ออกเลยเพราะว่า มี4 คันนะอัดไปเที่ยวเดียว น่าจะไม่หมด ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ